สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์ วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ หงส์แดงชะงัก บังโมยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่
I've been working hard,
ไนน์ตี้ มินิท
working
สื่อชื่อดังแห่งวงการฟุตบอล ออกโรงเผยเบื้องหลังเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ยังเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าแม้แต่น้อย พร้อมเผยค่าแรงที่เจ้าของสโมสรยอมจ่ายสูงสุด แต่ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ยังไม่โอเค
Create my own lane,
โดยก่อนหน้านี้สื่อบางสำนักเผยว่าหงส์แดงกับซาลาห์เตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่ เนื่องจากใกล้เจรจากันได้อย่างลุล่วงแล้ว โดยคาดว่าน่าจะเป็นตัวเลข สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือราวประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท เป็นค่าเหนื่อยสัญญาฉบับปัจจุบันของบังโม แต่อย่างไรก็ดีเมื่อล่าสุดวันที่ เจ็ด เมษายน ไนน์ตี้ มินิท ได้ระบุว่าการถกกันของทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้มีความคืบหน้าเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากยังไม่มีความใกล้เคียงที่จะตกลงกันได้ และประเด็นของเม็ดเงินเป็นหลักที่ก่อให้เกิดอุปสรรคในการต่อสัญญาครั้งนี้ ตอนในกรณีดังกล่าวมีการยืนยันว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลมองถึงผลกระทบในทีมเป็นหลัก โดยเชื่อว่าหากซาร่าได้รับค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วอย่างที่เจ้าตัวต้องการ ซึ่งน่าจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายในอาชีพค้าแข่ง อย่างที่เขามอง มันอาจจะทำให้แข้งนักเตะรายอื่นๆที่ได้ค่าแรงที่ต่ำกว่า เกิดความไม่พอใจในภายหลังก็เป็นได้ โดยสื่อเจ้าดัง ได้ระบุว่าดาวยิงในวัย ยี่สิบเก้า ปี ต้องการที่จะเป็นนักเตะในถิ่นแอนฟิลด์ที่ได้รับค่าแรงสูงที่สุด มากกว่าเวอร์คิวฟานไดค์ ปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และเรียกร้องเม็ดเงินสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ แต่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปไม่ต้องการให้สตาร์ดังแดนมัมมี่ได้เงินสูงเกินหน้าเกินตาผู้เล่นคนอื่นๆ และวางเพดานการจ่ายค่าแรงสูงสุด ให้กับซาร่าเอาไว้ที่สัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์ หรือราวประมาณ สิบสามจุดสอง ล้านบาท จึงส่งผลให้สถานการณ์ ยังคาราคาซัง โดยซาร่าจะเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์หน้า ในขณะเดียวกัน ซาดิโอ มาเน่กับโรเบโต เฟอร์มิโน สองดาวเตะตัวรุกคนสำคัญของทีม ก็เหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์หน้าเช่นกัน โดยเฉพาะเอเย่นของศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลเผยว่าจะรอการเจรจาต่อสัญญากับทางหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องรอดูเม็ดเงินที่ทางกัปตันทีมชาติอียิปต์จะได้รับกับทางสโมสรซะก่อน จึงทำให้เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจำเป็นต้องบริหารการเงินให้ดีเพื่อไม่ให้นักเตะออกอาการลูกงอนกันในภายหลัง เดอะค็อป เฮ หงเช็คบิลคว้าตัวคาร์วัลโญ่เรียบร้อย ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวเรื่องการซื้อขายนักฟุตบอลคนดังระดับเทียร์หนึ่ง ยืนยันว่า หงแดงลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปิดดีลคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ มิดฟิลด์ดาวรุ่งพุ่งแรงของฟูแล่ม ทีมดังในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ เป็นที่เรียบร้อย และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้ โรมาโน่ที่แฟนบอลให้ความเชื่อถือในแวดวงซื้อขายนักเตะ ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาว่า ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ไปลิเวอร์พูล Here we go บรรลุข้อตกลงเรียบร้อย การตรวจร่างกายเรียบร้อยโดยได้รับอนุญาตจากทางสโมสรฟูแล่มแล้ว โดยค่าตัวของคาร์วัลโญ่จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท บวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด ล้านบาท รวมเงื่อนไขในการส่วนแบ่งการขายต่อสัญญานี้จะมีผลจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยทางหงแดงไม่มีแผนส่งกลับไปเล่นแบบยืมตัว จากการประกาศ จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้ โรมาเนอร์เผย คาร์วัลโญ่ในวัย สิบเก้า ปีเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของเจ้าสัวน้อย และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทางฟูแล่มหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา คาร์วัลโญ่เกือบจะได้ย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วด้วยค่าตัว แปด ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท แต่พลาดไปอย่างฉิวเฉียดในวันปิดตลาดหลังจากที่ไม่สามารถเคลียร์เอกสารได้ทันเวลา ลูนี่ฟันธง หงส์มีลุ้นบุกสยบเรือถึงถิ่นในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ เวย์น รูนีย์กองหน้าระดับตำนานของสิงโตคำรามอังกฤษ และปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันรับบทบาทเป็นกุนซือคุมทัพแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ออกมาแสดงทัศนะว่าหงส์แดงภายใต้การทำทีมของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน จะบุกไปคว้าชัยเหนือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือชาวสเปน ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ก่อนเกมดังกล่าวที่ทั้งสองทีมจะลงฟาดแข่งกันในศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ชิงบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรือใบสีฟ้าหลังตำแหน่งจ่าฝูงของตาราง ด้วยการมี เจ็ดสิบสาม คะแนนจากการลงสนามไปแล้วทั้งหมด สามสิบ นัด โดยเกมที่แล้วพวกเขาบุกไปเชือดเอาชนะเบอร์ลี่ได้ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ ในขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ทำแต้มตามมาติดๆด้วยการมี เจ็ดสิบสอง คะแนนจากการลงสนามไปแล้วทั้งหมด สามสิบ นัดเท่ากัน โดยเกมที่ผ่านมา ก็เปิดหลังกำลาบเอาชนะแตนอาละวาดวัตฟอร์ดไปได้ สองประตูต่อศูนย์ โดยล่าสุดเวย์น รูนีย์เจ้าของฉายาสกอร์โลกันได้ออกมากล่าวถึงเกมสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นว่า ผมว่าเกมนี้ สามารถตัดสินแชมป์ได้เลยนะ เพราะหลังจากนี้ผมก็ไม่คิดว่าทั้งคู่จะทำแต้มหล่นได้อีกต่อไป พวกเขาทั้งสองทีม อาจเป็นสองทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้ และผมคิดว่าการตอบสนองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนที่ลิเวอร์พูลลงเล่น ก่อนและคว้าชัยชนะตามมาได้คือคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมเปี้ยน โดยในเกมวันอาทิตย์นี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากของทั้งสองทีม เพราะว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเอามากๆแต่ผมคิดว่าในท้ายที่สุดน่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่บุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทาง และเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ